เดี๋ยวเราก็พ้นแหละทุกข์ใจ นะส่วนทุกข์กายมันในเมื่อเรายังไม่ตายจากไปไหนเนี่ยเรายังมีเครื่องมือเนี่ยร่างกายเนี่ยยังมีรูปเนี่ยมันหนีไม่พ้นในทุกข์กายใช่ไหมทุกคนมันมีเท่านั้นนะ สมัยก่อนที่อายุยังน้อยๆหูมันก็ฟังชัดนะ พออายุมากขึ้นมากขึ้นหูไม่ชัดต้องพูดดังๆนะ แต่ก่อนนี้เราโหวิ่งได้ไกลนะเราเล่นกีฬาเป็นนักกีฬาแข็งแรงเดี๋ยวนี้ให้จะไปวิ่ง มาราธอนในคงลิ้นห้อยคงต้องพักนะถ้าอย่างนี้มันทุกข์กายเราทำไม่ได้ สมัยก่อนนี่จะทำอะไรหนักหน่อยอะไรหน่อยก็สบายเดี๋ยวนี้ปีนต้นไม้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องพอละ สมัยก่อนนี่ปีนได้ทั้งวัน เนี่ยมันทุกข์กายละ มันปวดมันเมื่อยมันขบมันเจ็บอะไร ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับ ความจริงใดก็ตามเนี่ยถ้าเราเข้าใจมันแล้วเรายอมรับสภาพมัน เราก็ ผ่อนเบาทุกข์ไปได้คือรู้เท่าทันนะครับ ทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดเพราะใจมันมีความอยาก อยากมีอยากเป็นอยากได้ เนี่ยหรือมีความไม่อยาก โอ้ไม่อยากกินอาหารร้านนี้ไม่อร่อยเนี่ยไอ้ตัวนี้ทำให้เกิดทุกข์ โอ้ไม่อยากเป็นไอ้ตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่กระโถน ต้องรับใช้คนอื่นเนี่ยก็ไม่อยากเป็น อย่างผู้บรรยายตอนที่รับราชการไม่อยากเป็นอะไรสักตำแหน่ง แต่อยากเป็นตัวของตัวเอง จึงพยายามปฏิเสธ ที่จะเป็นตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ไม่เอาแต่บางตำแหน่งมันจำเป็นกับสังคมเราก็ ต้องยอมรับ โดยเฉพาะตำแหน่งที่จะเกี่ยวกับสติปัญญาให้ไปช่วยการเปิดบัณฑิตวิทยาลัยไอ้อย่างนี้เราก็ต้องยอมรับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัญญาโดยแท้ๆนะเราก็ต้องยอมรับ แต่จริงๆแล้วใจไม่อยากได้อะไรสักอย่างเพราะตำแหน่งต่างๆนั้นมันเป็นโลกธรรม มันมาได้แล้วมันไปได้มันเสื่อมได้เนี่ยเรารู้เท่าทันมัน นะเราก็สบายก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเลย นะครับ ด้วยเหตุเนี่ยทุกข์เกิดจากความอยากที่เราเรียกกันว่าตัณหา ที่เขาสมมุติเรียกว่าตัณหาเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุของทุกข์เขาเรียกว่าสมุทัยครับ เป็นตัวสมุทัยเลยตัณหาเนี่ยถ้าใครมีความอยากนะ ตัวนี้มันเริ่มแต่หาทุกข์แล้ว ถ้าเราไม่อยากไปอย่างนึงก็ทุกข์อีกนะต้องรู้เท่าทันตัณหามันจึงไม่ทุกข์ ตัณหาก็มีกามตัณหา อยากทางกามก็คือจิตที่ตกเป็นทาสของกามคำว่ากามในที่นี้ก็หมายถึงว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเวลามันได้รับสิ่งกระทบแล้วเรา จิตของเราเป็นทาสมันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทาสของกามตัณหา เป็นทุกข์ครับ แต่ถ้าเรารู้เท่าทันมัน อาหารมันจะอร่อยไม่อร่อย คนจะพูดดีไม่ดีถ้าเรารู้เท่าทันมันเห็นไหมรู้เท่าทันกามตัณหาเราก็ไม่ทุกข์ เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงถึงจะรู้เท่าทัน ตัวนี้สำคัญแต่คนที่ทุกข์ด้วยกามตัณหาเนี่ยก็มีเยอะ คนที่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ คนที่อยากกินอาหารอร่อยอยากฟังเพลงเพราะๆฟังดนตรีคอนเสิร์ตทีก็เสียเงินซื้อบัตรหลายตังค์นะ มาฟังธรรมะวันนี้ไม่เสียเลยใช่ไหมเนี่ย หรือไม่อยาก อยากไปเกิดเป็นเทวดาอันนี้ก็ตัณหาอีกอะแส จิตมันแสก็ไปหาเรื่องอยากไปเกิดเป็นเทวดา ไม่อยากเกิดเป็นเทวดาไม่อยากเกิดในนรก ไม่อยากเกิดเป็นเดรัจฉานอันนี้ก็เป็นวิภวตัณหา เพราะฉะนั้นตัณหาทั้งหลายเนี่ยมันเป็นตัวสมุทัย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันมันอย่าไปอยากอย่าไปไม่อยากแต่ให้รู้เท่าทัน มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันถ้าเรารู้เท่าทันตัณหามันก็ไม่เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นต้นเหตุแท้ๆเลย ตัวเองขาดสติ เพราะไม่รู้ทันมัน อย่าไปโทษคนอื่นนะทุกข์มันเกิดขึ้นที่เราเนี่ยไม่ใช่เจ้านายทำให้ทุกข์ไม่ใช่เพื่อนมาด่าเราแล้วทำให้ทุกข์เพื่อนนินทาแล้วทำให้ไม่ใช่หรอกครับ เป็นเพราะเราเองเนี่ยมันขาดสติ นะเมื่อสติรับไม่ทันทางหูทางตามันก็จิตมันก็ปรุงเลย แล้วบังเอิญมันรับไม่ดีนะมันนะไม่ใช่บังเอิญนะ เหตุปัจจัยลงตัวมันรับไม่ดีพอรับไม่ดีปั๊บเราก็ทุกข์ ด้วยเหตุนี้อย่าไปโทษคนอื่นโทษตัวเองว่าเรามันไม่ดีเอง เราจึงต้องทุกข์ มองให้ออกมองตัวนี้ให้ออกเดี๋ยวจะแก้ทุกข์ได้นะครับ นั่นแหละคือจะเป็นกามตัณหาเป็นภวะตัณหาอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากเป็นเศรษฐีอยากเป็นนายกอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละคือตัวตัณหาภวะตัณหาถ้าไม่อยากเป็นนั่นไม่อยากเป็นนี่2 วันนี้ก็มีการฆ่าสสกันที่ไหนนะใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยจังหวัดอะไร จริง ตายไปซะก่อนนะตายโดยจำเป็นหรือว่าตายโดยถูกเขาทำให้ตาย ไอ้ตัวนั้นก็เป็นวิภวตัณหานะถ้าไม่อยากอยู่แล้วมันเดี๋ยวมันเรื่อง ไอ้อย่างนั้นก็เป็นวิภวตัณหา นะครับเนี่ยทำให้เกิดทุกข์ ตายโดยวิธีนี้นรกนะครับโอ้โหนรกเนี่ยตอนเป็นมนุษย์ทุกข์ยังไม่มากก็อยู่ในนรก พวกที่ฆ่าตัวตายยิงตัวตายกินยาพิษตาย พวกที่ลงนรกนี่ทุกข์มากกว่าตอนที่อยู่เป็นมนุษย์ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ทุกข์มันเกิดกับใครอ่ะ ก็เกิดกับสัตว์โลกสัตว์โลกที่มีรูปมีนามเนี่ยเมื่อใดที่ยังมีรูปมีนามมันก็ต้องมีทุกข์ แต่มันมีสัตว์โลกประเภทหนึ่งนะพรหม ตอนที่แกเกิดเป็นมนุษย์ในสมัยที่ว่างจากพุทธศาสนาเนี่ย แกก็มาวิเคราะห์นะเริ่มมีปัญญานะมาวิเคราะห์ โอ้ไอเหตุที่มันทำให้เกิดทุกข์ไอ้ใจเรานี่แหละเป็นต้นเหตุ แกก็เลยไม่อยากจะมีใจอ่ะ <laughs> เพราะนั้นว่างจากพระพุทธเจ้ายังไม่มาเกิดศาสนาพุทธยังไม่มีก็เรียกในระหว่างช่วงของ พุทธันดรในช่วงว่างจากศาสนาก็เรียกพุทธันดรก็มีคนที่มีสติปัญญามาเกิด เป็นมนุษย์เนี่ย เอ๊ะทำยังไงนะ หาเหตุที่มันเกิดทุกข์อ๋อใจนี่เป็นต้นเหตุ แกก็อยากจะหนีใจให้พ้นนะ แกก็เลยภาวนาเลยฝึกสมถกรรมฐาน จริงๆทำจิตให้นิ่งนะ เสร็จแล้วแกก็ภาวนาอสัญญีติอสัญญีติคืออย่ามีสัญญาอย่ามีใจอ่ะ จิตมันเป็นฌานจะตายปุ๊บไปเกิดเป็นพรหมประเภทหนึ่งนะเขาเรียกพรหมลูกฟัก อสัญญีสตาพรหมมันไม่มีใจอ่ะ โอ้แกก็เฉมสุขอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นะเยอะเลย คนประเภทนี้ที่ไปเกิดเป็นพรหมอสัญญีพรหมเนี่ยเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะแข็งกระด้าง ถ้าแกตายตอนที่นอนแกก็นอนแข็งอยู่อย่างนั้นแกตายตอนที่นั่งก็นั่งแข็งอยู่นั้นตายตอนที่ยืนก็ยืนแข็งอยู่อย่างนั้น ไม่รู้ยาวนานเท่าไหร่มนุษย์เวียนตายเวียนเกิดอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่ generation แกก็ยังยืนเพราะยังไม่หมดอายุขัยของอสัญญีพรหม คนอย่างนี้ก็มีครับแต่เมื่อไหร่ถ้าไอ้ฌานสมาบัติมันหมดมันเสื่อมถึงอายุขัยแล้วมันเสื่อมแกกลับมามีรูปมีนามเหมือนเดิมเอาแกก็ทุกข์อีก อย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์หนีทุกข์พวกนี้หนีทุกข์นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นทุกข์มันก็เกิดอยู่กับสัตว์โลกที่มีรูปมีนาม จำได้ไหมว่าอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะสองท่าน อาลารดาบสกับอุทกดาบส สองคนนี้ก็ประเภทเดียวกันนะแกก็ฝึกจิตนิ่งเป็นฌานนะจนเลยฌานรูปฌานเข้าไปในอรูปฌานนะโอ้จะบอกโอ้เนี่ยเป็นวิธีพ้นทุกข์เลยเนี่ยพ้นเลยนะไม่ใช่หนีนะ เป็นวิธีพ้นทุกข์เลยนะเป็นความเข้าใจผิดของพรหมของคนบางพวก โอ้เพราะอายุมันยืนเนี่ย พ้นไปจากทุกข์ได้เลยเพราะอะไรมาไม่มีรูปแต่มีแต่นาม คนเราที่มีแต่ใจแต่ไม่มีนามเนี่ยไอ้นามเป็นเครื่องมือรับกระทบจะไม่มีหูมันก็รับเสียงมีตาก็รับภาพทีนี้อรูปภพมันไม่มีเครื่องมือรับมันก็เลยสุขโลกเดียว ก็เลยรู้ว่าเนี่ยคือนิพพาน นะเป็นความเข้าใจผิด เจ้าชายสิทธัตถะก็ลอง ประพฤติปฏิบัติตามอุทกดาบสอาลานดาบสสองอาจารย์นะ เขาก็เข้าถึงได้เร็วเพราะบารมีเยอะ สั่งสมบารมีมายาวนานมหาโพธิสัตว์เนี่ย ทำได้เข้าถึงแต่พอออกจากอรูปฌานอ้าวกลับมามีรูปมีนามเหมือนเดิมอีกอ้าวมันทุกข์อีกบอกไอ้อย่างนั้นไม่ใช่ทางละนั่นแหละเขาเรียกนิพพานพรหม มาพ้นแต่พ้นไม่จริง มาพ้นชั่วคราวแต่ชั่วคราวของอรูปพรหมเนี่ย มันยาวนานจนโลกแตกดับไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แกก็ยังอยู่ตรงนั้นนึกว่านิพพาน เนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนหลังมาตรัสรู้เป็นพระเจ้าท่านก็เลยบอกว่าอ๋อ ไอ้อย่างนั้นไม่ได้พ้นจริงมันพ้นแบบนิพพานพรหมพ้นชั่วคราวแต่ชั่วคราวของท่านมันยาวนานนะครับเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นสรุป